สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของใช้พร้อมเพย์กันดีกว่าครับก็จะมีพร้อมเพย์ก็คืออัจฉริยะที่ใช้สแกน คิว อาร์ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชี ชื่อคุณนายอายะสิหายเข้าบัญชีแล้ว สามารถให้เข้าบัญชีโดยเฉพาะตัวก็จะเป็นบัญชีใหม่และบัญชีเก่า เพื่อให้รายได้เข้าบัญชีได้ สามารถเข้าร่วมบริจาคเงินต่อให้กับ คนไทยทั้งประเทศข้าพเจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขในการเก็บออมครับ วันนี้จะได้โอนเงินเอาไว้เพื่อให้แปะใช้จ่ายเงินก็จะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย หลักร้อยหลัก พันหลักหมื่นหลักแสนและสุดท้ายชื่อว่า มีมีสุดท้ายก็คือหลักหลักล้านครับ วันนี้จะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ขอคุณจะได้ใช้อย่างปกติสุขขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัย ทุกคนจะได้ออมเงินโดยเฉพาะตัวก็จะเป็นทั้งทั้งทั้งก็จะเป็นใช้ที่คือเขาว่าพร้อมเพย์ก็เยอะสนุกกันเลย ขอให้ทุกคนกลับ จิตใจว่าขอมีพร้อมเพย์ที่เต็มเต็มด้วยใช้ว่าพร้อมเพย์ขอบคุณที่ใช้บริการผ่านทางที่อยู่ร้านก็จะเป็นร้านขายยาก็เยอะแยะมากมายในสันก็คือ หนึ่ง สองสามว่าสามครั้งก็เลยใช้พร้อมเพย์ว่าไม่พร้อมเพย์โดยเฉพาะตัวครับคือสามารถโอนเงินผ่านห้องบัญชีวันนั้นให้ใช้เงินสดให้ทุกคนมีความสุขได้กับบริการทุกคนอย่าลืมใช้พร้อมเพย์ให้คนอย่าลืมใช้ใจอย่าประหยัดออกอดนะคะ ก็คือหมายเลขก็คือ ศูนย์แปดหนึ่งขีดแปดขีดสามศูนย์สามเก้าเก้าขีดหกโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยขอบคุณครับ